ทีนี้บายศรีเนี่ยความเป็นมานั้นเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะร้องให้ฟังนะบางคนบางท่านก็ไม่รู้เลยว่าความเป็นมาของบายศรีนั้นเกิดขึ้นที่ไหนความเป็นมานั้นเป็นอย่างไรฟังกันเลยจ้ารับรอง ขอย้อนอดีตเรื่องดี กำเนิดบายสีให้ทราบ
ว่าใคร ประดิษฐ์ คิดประดับ ว่าสวยระยับ ระยา
ใครเป็นคนทำบายศรีฮะอยู่ไหมเนี่ย สวยจริงๆ
กลับมายังจ้าแม่กลับไปแล้วเหรอ
หรือกลับไปแล้ว กลับไปแล้ว
จ้า
สวยจริงๆเลยแม่แอดคัดสรรมาอย่างดีเลยนะเนี่ย
จ้า สวยถูกหลักเลย
หลายพันนะเนี่ย
จ้า แม่แอดเข้าหาแต่ของดีๆพี่จ๋า
ดู สวยระยับ ระยา ครั้งนั้นบนสวรรค์นวุ่นวาย เทวดาท่านได้ นักลิ่นดิน
ช่างหอมจับใจ ให้อาจิน เสียจนทวิน ผวา จึงชวนกันมา ลองกิน ที่พื้นดินทันใด
เพราะไม่ทันรู้ว่าเรื่องร้าย ถูกสาปแช่งไว้และดังว่า
ไม่ว่า มนุษย์ คนไหน
เป็นยังไง
หรือเทวดาองค์ใด ก็ดี
ห้ามอามาลำแน่ว่าละแถวนี้ อาคำสาปกละนั้นมีมากมาย
ครั้นนั้นพริบตา แต่งต้อง
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ทันรู้ช่องรู้ชีพ
มิอาจเบี่ยงบาย ละโดนบีบ น่าต้องเสียละกายทิศ สิ้นท่า
จากมองไม่เห็น ก็เห็น ทุก สิ่งต้องเป็นเพราะปาก ก่อนหน้านี้ ไม่มีน้ำหนัก ต้องมาเสียหลักอ่อนล้า
กายทิพย์เคยมี ต้องเมิน ไม่อาจเหาะเหินและเดินหาย
เมื่อเสียกายทิพย์สุดท้ายกับสวรรค์ไม่ได้เทวดา
ไม่อาจร้องขอว่ากลับคืน ว่าจำต้องอยู่พื้น พิภพ
อยู่หน้าเรียกแม่ พบศพ ในน้ำรู้คบของข้า
อยู่ตามพื้นดิน ก็ดี อาเรียกแม่ธรณีมานาน
หากอยู่ที่ต้นไม้นั้น เรียกกันรุกขังเทวา
ถึงการมงคล ว่าบนสวรรค์ ก็ถึงนวัน วุ่นวาย
เพราะเทวดา กลับไม่ได้ พระอินทร์ท่านให้ เรียกหา จึงลาประชุมชี้ชัด นำต้นปาริชาติมาใช้
หรือเรียกท้องรางว่าทั้งหลาย ที่มีชื่อเอาไว้ละดังว่า
บูชา พระอินทร์ท่านอ่านให้ทราบการเสียก่อน ท่านอย่าได้เคือง นั่งคน เมื่อรู้เรื่องร้อนอุรา
ว่าจึงสืบเนื่อง เรื่องนี้ ละมานานปีเปลี่ยนไป
บูชาเทวดา ครั้งใด พรามจัดต้นไม้ ย นี้มา
ครั้งต่อมาสมัย กรุงสุโขทัยจะทำ
พ่อคุณศีลทราทิต ส่องทาง ให้จัดดอกไม้งามสง่า
นางนพมาศฉลาดมากใช้ใบตองลายหลากและนำรอง
มาจีบจับ ประคับประคอง สวยจนต้องชะตา
มาพับ เป็นชั้นแล้วก็เป็นช่อเป็นชาติแล้วทอ กระทง
ว่าใครได้เห็น งามดังหงส์กรีพับจับของคุณค่า
นางมีฝีมือกันอยู่มาก ถนัดละยิ่งนักเรื่องนี้
ว่าจึงสืบสาน บายสี เรื่องราวนั้นมี นานมา
หากจะบูชาก็ต้องใช้ ประเพณีไทย ทุกที
ดูสวยระยับ ยวนยี สืบสานไม้สิง รักษา
ประวัติกล่าวไว้ว่า ประวัติเขาเล่าเขาไว้
ทุกอย่างมีประวัติหมดพี่จ๋า
ประวัติ เขาว่า อากาไว้ อบายสี นำชัย บูชา นี่แหละ เป็นกำเนิดของบายสี
จ้า
ที่เราทั้งสองได้หยิบยกมาตีแผ่
จ้าพี่จ๋า
ทุกท่านที่ฟังอยู่ก็จะถึงบางอ้อทันที
ค่ะ
ว่าอ๋อความเป็นมาเป็นอย่างนี้นี่เอง
จ้า
ฝากเข้าไว้เป็นข้อคิดสะกิดใจ
ค่ะ
เป็นเครื่องประดับสติปัญญากันสักหน่อย